ครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ออกหมายนะครับ หมายกับอาจารย์ยงนะครับสองคนซาเล้งซิ่งเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เฉลยรวม4แต้มแล้วครับเฉลย ของผม2แต้มอาจารย์ยง2แต้มของผมเป็นเจ้าแรปตัวเดียวครับ2แต้ม เดี๋ยวไปดูคลิปกัน ต่อเลยครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้วหนึ่งตัวครับ เจ้าแรปนะครับ วางไว้ครับ เรียบร้อย ตัวเมียเข้าครับ ลองเสียงดังครับเดี๋ยวครับวางตุ้งแค่นี้ครับ เจ้าแรปจับให้ก่อนเลยครับลงตรงครับเน้อย150ทำงาน ครับผม แต้มที่2ครับ เจ้าแรป คอนเดิม ต้นเดิม ตัวนี้เฉลย เสียงกลางๆครับ มุมเดิมนะครับ เข้าหลายรอบครับตัวนี้ เข้า2รอบ3รอบ จัดเหมือนเดิมครับ เถนน้อย150